เอาแก้ว ใช่น้องกว่ายิ่งไปเร็วไปบอกเสด็จพ่อเสด็จแม่รู้ความจริง เราในฐานะคนรับใช้ใกล้ชิดแน่นอนถูกประหารชีวิตอย่างแน่นอน แต่ก่อนที่จะประหารชีวิต ปันเปลือกูชวนมึงไปในเมืองสุราษฎร์สักนิด ไปทำไรแล้วในเมืองสุราษฎร์โอ้ไปหาของร้อยๆเลยแก้ว ไปหาของร้อยๆเออไปแก่น้อยไปแก่โรงแรมก็ได้ หรือไปแก่คาราโอเกะก็ได้ ไปแก่โรงแรมก็ได้คาราโอเกะก็ได้เออ ไปโอเทลก็ได้ เนี่ยกูมีคู่รู้อยู่เคยอ่ะหนังสัก เขาไม่เจ้าโจแล้วก็แต่งงานแล้วไม่เห็น เห็นผมยังแต่มึงแต่เจ้าโจ จบแล้วกูข้องพันนี้ร้อย ไปไม่แต่อยู่เตียวนี่พานาดุนไปก็ได้ เออนาดุนแกไม่ใช่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเออแกเลียไม่ว่ามาอยากง่ายแล่ เล่เลนแกก่อนนะ อสรพิษร้ายกาญจนดิษฐ์ ไปไม่ชวนนาดุนไปก็ได้นี่ นาดุนเออเมียไม่มาวันนี้ เรียบร้อยแล้วกูบอกไว้ มึงยังตังเออยังมั่งเลยฮะบาทสิบบาท ไปชวนนาดุนไปไป นาดุนไปไหมจนเตียวเตียว ไปไปต่อเจ้าแกว่าไปไปต่อเจ้าลาวดู แกไปต่อเจ้าเออ ทำเพื่อทีนี้ไปชอบคนก็ได้มึงลองจวดโต้ที่โต้ไปไหม ชวนใกล้ก็ชวนไอ้โต้ได้แต่ผลนั้น ไปเตะไหนก็วางไปเตะโรงแรมในอินก็ได้อยู่เตะไหนแล้วอยู่เตะเตะเตะบางกุ้ง มีตั้งเพมึงเงียวแต่ไรสัดส่วนยี่หกยี่แปดสาบ้าสูงร้อยกว่ากว่าชอบบ้าชอบบ้า หน้าตาอวบปัดอย่างนี้ถามบ่อยเถิดพี่ชอบบ้าชอบบ้า ชวนไอ้โต้เล่ไปไหมนายอินได้ ไอ้โต้ ว่าวันเสือแก้ว นี่กูก็ไปต้องว่าก้าวไปในเมืองตึงที่นี่ชวนมึงไปจะกิด ชวนไปไหนชวนไปที่โรงแรมนายอินก็ได้อยู่ในเมืองนี้ยังตั้งปีเอาบันทึก ไปไหนก็ว่าไปโรงแรมนายอินไปมาไอ้ได้ก็นายอินไปไหมไม่ไปนายอินแล้วมึงไปไหนกูไปในครัว ไปกินต้มหมูแต่ไม่ได้ว่า เก็บแม่มปลำแต่เรื่องเด็กไอ้น่ะหลกนั้น ไปเราไปจ้องคนก็ได้ปั่นปลื้อปลื้อกันปั่นปลื้อปลื้ออีใจโอ่งแล้ว ได้แต่ปนั้นไปเออไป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  ถึงแล้ว เดี๋ยวนี้คาราโอเกะคาราโอเกะก็ได้นะลาดกันดิเก่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามีสาวสาวสวยๆบ้างไหม ขอสาวสาวสวยๆสักคนนะวาสนาคาราโอเกะ บอกว่าเท่าแก่สวนเรียนมาจากชุมพร มีสวยๆสักคนบ้างไหมมาเลยจ้า อยู่ร้อยต้องเออคนนี้ อยู่เหมือนเลยอยู่เหมือนปังโพน มองกันกูเล่เล่ ไม่เลยอันนี้ลูกนิมิต อยู่ช่วยจัง เอออยู่ใจได้คลายคลายกับแม่เล็ก ตามเลยต้องเฉยเลย สวัสดีครับน้องสาว สวัสดีค่ะ เหยียดแบมโต๊ะเอาพามาเร็ว สวัสดีจ้าน้องเป็นคนไทยหรือเป็นคนพม่าน้องเป็นคนพม่าค่ะน้องไม่ใช่เป็นคนไทย โอ้นี่น้องเป็นคนพม่าเป็นคนพม่าค่ะชื่ออะไรจ๊ะโมเลยา โอ้ชื่อมองเลยะ ค่ะพี่ชื่ออะไรล่ะจ๊ะให้น้องทายดูชื่อสีเหลืองเหลืองยอดเลี่ยมเลี่ยม ชื่ออะไรนะคะสีเหลืองเหลืองยอดเลี่ยมเลี่ยม สีเหลือเหลือยอดเลี่ยมเลี่ยมทายดูชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ อ๋อพี่ยอดขี้อย่างนี้แหม ใจเย็นเย็นต้องใจเย็นเย็นเจ็ดแม่ว่ากูยอดขี้แล้วเย็นเพื่อ ไม่ใช่ยอดขี้ใจน้องทายใหม่ชื่ออะไรชื่อยอดทองจ้า โอ้พี่ยอดทองครับ แล้วขอข้าหลาชื่ออะไรจ๊ะ ขอข้าหลาล่ะชื่ออะไรขอข้าหลาขอข้าหลาชื่ออะไร ขอข้าหลาชื่ออะไร เหยียดแหม่มกูไม่วะ ต้อง กูไม่วะ ขอข้าหลาชื่ออะไร ต้องกูไม่วะ ต้องต้องกูไม่วะเจ็ดแหม่มมึงก็เลยเปรตเด้อ พ่อกูเออ ชื่ออะไรจ๊ะขอข้าหลา อะไรนะครับ อยากจะถามว่าชื่ออะไรโอ้ชื่อสีแก้วครับ เออพี่แก้วฮีแก้วแบบ ใจเย็นๆใจเย็นนั่นก็พูดไม่ชัด จัดแม่มว่ากูฮี่แก้วแล้วไม่จบ ไม่จ่ายก็แลกไม่จัดอ๋อเรียกไม่จัดแล้วไป เออขอโทษนะจ๊ะที่นี่มีเหล้าอะไรบ้าง อะไรนะคะ มีเหล้าอะไรบ้าง มีแบะเลเบอร์ซอแปห้าลีเจนซี่แล้วเป็นเหล้าอะไรดีคะเออเออ เอาเอาเหล้าขาวมาท่อนหนึ่งนะ เจ็ดแบบสาวแกชั่วเรียนไปได้สักเหล้าข้าว หนังแหน่งๆตา เอาเหล้าขาวเหรอคะครับ แล้วเขาไปพาผู้หญิงมาสักคนนะบอกว่าเถ้าแก่สวนเรียนมาแต่ชุมพร นะค่ะโรโดซาเปนะคะเดี๋ยวเอามาฮะเอาเหล้าขาวหนึ่งท่อแล้วเอาผู้หญิงสวยๆมาหนึ่งคนจะบอกนะว่าเถ้าแก่สวนเรียนมาจากชุมพรนะค่ะโรโดซาครูนะคะจ้า เสียงใจได้เจ็ดแม่มกลิ่นต้องปรับปรุงจากอีก มินว่าตดนั่งเพียวแล้วเจ็ดแม่ม เคยนั่งเพียวอย่าตดวิ่นแก่ตาย มินที่สุดในโลกกูบอกไว้ ตดยาเบิดเออ หนังหนูเพียวโสเทพศิลป์ โรยหนังหนูเพียวรำหนูรากัน รำหนูรากันเออแม่ยกหมากอยู่ที่นี่แม่ยกนั่งเพียวเพื่อแรก หันเออโยโรยนั่งเพียว น่ารักพี่เบ้ากูน่ารักเออ นั่นปรำเอากูไล่ตีแล้ว เคยหนูเพียวอะไร วันก่อนกูโซตึงมาเที่ยวกอด น้องเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ วันปรีบหรือก็มีพี่เจ้าอยู่ข้างๆอยู่แล้ว อันกูไม่เล่นด้วยแหละ ก็มาเที่ยวลูบลูบน้องกูกูโร เคยหนูเพียว มึงอย่าไปใส่รายผีเศร้ากูนะ กูไม่เอานะ เออ เฮ้ย ชอบมากเลย บอกว่าเล่นนี่ยายเอออกหักว่างนี่อกหักในดู อกหักเออนักดูเพียวอกหัก เอามาสักคนสาวสาวสวยสวยขอมาเลย มาเลย เออเออเออ เจ็ดอีมันเล่นเจ้าเจ้าช่วยช่วยไม่ได้ มึงเล่นอะแกเดือกูก็กูเสียจริงว่าแล้ว เฮ้ยโยนสวยวักเลยอ่ะสเปคเลยอ่ะ เฮ้ย มึงอย่าห้ามกูนะแกวนะกูไม่ห้ามเอาจับ สวัสดีจ้ะน้องสาว สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรล่ะจ๊ะชื่อมาราค่ะอุ้ยชื่อคล้ายๆพี่เลยพี่ชื่ออะไรอัมพาตจ้ะ
ชื่อนนตีพี่เว้ย
คนข้างหลังล่ะจ๊ะชื่ออะไร คอยนะครับคนข้างหลังชื่ออะไรล่ะจ๊ะพี่เหรอจ๊ะค่ะอ๋อพี่ชื่ออัมมาพฤกษ์ครับ
เหยียดแม่มนอนใต้กับปลาหมาพาจักที
น้องสวยมากเลยจ้า น่ารักมากเลยน้องอมรา น้องจ๋าอะไรล่ะจ๊ะ นับหนึ่งถึงห้าได้ไหม นับได้สิจ๊ะไม่ลองนับดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้า ครบแล้วไหมครบแล้วค่ะครบแล้วอย่าเลิกนะ
เบาๆหน่อยอัมพฤกษ์ อัมพาตไม่ไหวแล้ว น้องจ๋า
ค่ะ
น้องไม่ใช่โค้กน้องไม่ใช่เป๊ปซี่
แล้วน้องเป็นอะไร
น้องเป็นเบอร์ดี้
ทำไม
หนึ่งในใจเธอไง
บ้า
น่ารักมากเลย น้องรู้ไหมพรุ่งนี้พี่จะไปตลาด
พี่จะไปทำอะไรที่ตลาด
พี่จะไปซื้อปลาและพี่จะทอดและพี่จะกินให้หมด
ทำไมพี่ต้องกินให้หมด
เพราะพี่ไม่ชอบทอดทิ้งไง
บ้า
น่ารักมากเลยจ้ะน้องสาวน้องรู้ไหม
อะไรล่ะจ๊ะ
จุดเด่นๆอยู่ที่หน้า แต่จุดล้ำค่า
ทำไม
อยู่ใต้สะดือนะจ๊ะ
บ้า
น้องจ๋า
ค่ะ
น้องรู้ไหมนี่เหมือนตู้เย็นเลยดีๆเหมือนตู้เย็นเลย
ทำไมเหมือนตู้เย็น
มีช่องใส่ไข่ด้วย
รู้ได้ไงมีช่องใส่ไข่
เนี่ยขนาดของพี่ไม่แช่ทีเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แข็งแล้ว
แกที่บาได้กู น้องจ๋าอะไรล่ะจ๊ะ
พี่อยากจะบอกน้องว่าทำบุญด้วยเงินนั้นเป็นเศรษฐีแต่ถ้าทำบุญด้วยหีนั่นเป็นนางควานอาจจะอีก ใส่ กูไม่ต้องไปเจ้าอมกูเตะหลุดลงเลยจะเป็นของกูก็ดี ร้องเพลงกับพี่ได้ไหมล่ะจ๊ะ
อะไรนะจ๊ะ
ร้องเพลงกับพี่ได้ไหม
ร้องได้สิ
เพลงละกี่บาท
เพลงละสองร้อย
เพลงละเท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะ
เพลงละสองร้อย
ค่ะ
เออรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
แก้ว ไอ้แก้ว แก้ว ไอ้เลยมึงยังนักส่งโรยมาเก็บแบบไหนว่าเจ้าแกช่วยเรียนหรอจะไปหยาบดังไตเปรต
ตังอยู่ในบัญชีธนาคารสิบห้าล้านกูจะบอกไว้ กูขอยืมคน ยืมเท่าใดอ่ะสองร้อย ต่อเช้ากูให้คืนกูไปกดในธนาคาร เท่าใดก็สองร้อย ต่อเช้าคืนนะเออกูคืนต่อเช้า เอาไป สอง ร้อย คืนกันเออขอบใจมากๆเพื่อนรักนะเมมเบอรี่ไว้เลย จดไว้เลยได้ได้ได้เออน้องจ๊ะ อะไรล่ะจ๊ะเอาไปเลยจ้ะ สองร้อย น่ารักมากเลย ให้มาตั้งสองร้อยแบบนี้ต้องมีรางวัลอืม ไอ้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  แก้ว ไอ้เลยเรา มึงยังรักรอยแล้วมั้ย แกนี่แม่มึงไปแล้วจ้องเรากูยืมก่อนดีต่อจากกูให้ ต่อจากให้เพื่อรัก เจ้าได้ก็ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวกูลวงก้อนในเป้ายังเท่าได้ ยังเท่าได้ห้าสิบบาท เอามาห้าสิบบาทก็เอา เป็นเท่าได้แล้วสองร้อยห้าสิบเออเอาไปห้าสิบบาทเออขอบใจเบิกเบิกจะเพื่อรัก เดี๋ยวพรุ่งนี้กูคืน นะกูคืนต่อเช้า เออน้องจ๊ะอมาราคนสวยค่ะพี่อมาพาสเอาไปเลยจ้ะห้าสิบบาท น่ารักแบบนี้ต้องมีรางวัล ไอ้ไอ้ไอ้ แก้ว แก้ว ไอ้ไรเล่า มึงปวดยังรักรอยแล้วมั้ย ไอ้ไรก็วะยังรักรอยแล้วมั้ยหยัดแม่มาไปแล้วจ้องรอยอาชีพว่ากูยืมก่อนเด้ แล้วกูแลกก่อนยังเต่าได้แล้วในเปล่าตัง ยังเต่าได้ห้าบาท เอามาห้าบาทห้าบาทก็เอาเอาไปห้าบาท เป็นช่องรอยห้าสิบห้าบาทเออต่อเจ้ากูขึ้น เออน้องจ๋าค่ะเอาไปเลยรางวัลให้น้องหมดตัวเลยห้าบาทเฮ้ย ห้าบาทก็เป็นเงินเป็นทองถ้าแบบนี้ต้องมีรางวัลอืม ไอ้ไอ้ไอ้ แก้ว เม็ดแล้ว ไม่ยังจักบาทหนึ่งแล้ว เออน้องไปพาไมค์มาหน่อย พาไมค์มาหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงกับน้องได้ไหมอะได้สิจ๊ะไม่มีปัญหาเลยร้องเพลงกับน้องนะเดี๋ยวน้องมานะแป๊บหนึ่ง ว่าไม่นี่คุณคุณยังแก้ว ใครใครไม่เคยไม่หนังสัก มึงเล่ตาอยู่ตุนตุนวันนี้กูว่าแน่นอนเลย อยู่วันนี้น่ารักวันนี้แน่นอนเลย ไม่เคยไม่หนังสัก ทั้งหมดแถวตรง เออเห็นไหมก็นั่งซักมันเตะตรงเรียบร้อย กับหลังหัน ถอยหลังสองเก้า เออ ไม่นั่งซักเลย ร้องเพลงกับพี่ได้ไหมจ๊ะร้องได้สิจ๊ะเอาเพลงอะไรล่ะครับพี่เอาเพลง คิดถึงบ้านเกิดดนตรีมาเลย ร้องกันนะจ๊ะจ้า
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วละพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพลานถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำ วัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียรดี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าถ้าหากว่าใครไปจระเข้สามพลาน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรละให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีสวยทีสิทธิ์วัดโพธาราม โซโล่ ไอ้แกมึงเอามั้งกันได้ได้ได้
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วละพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำ วัดโพธาราม ยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปลี่ยนดิน เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วนาถ้าหากว่าใครไปจระเข้สามพลาน วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ร่มเย็นละวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่ ได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอน ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตา ปราณี ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม ร้องเพราะมากเลย ว้าว รวยได้แล้ว ร้องเพลงคู่กันได้ไหมจ๊ะ เพลงอะไรล่ะร้องได้ไหมอะร้องได้สิทำไมจะร้องไม่ได้ เรามามองกันสองคน ดูนอน โรงแรม เขาเปิดแย้ม ไว้รอคอยทางเขาสร้างขึ้นมาเพื่อต้อนรับชาวบ้าน ข้างนอกก็สดใส ข้างในดังวิมานถ้าพี่ต้องการให้ไปพักก็ได้ ถ้าพักค้างคืนต้องตื่นแต่จะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ถ้าพักชั่วคราวเอาเสร็จแล้วไปอ้าย แต่พี่จะนอนตามหล่อนได้ไหม ถ้านอนกับน้องต้องจ่ายสองพันพี่ยังอยู่สองร้อยแต่ใจไว้วันไปเย็ดหมูก็แล้วกันส่วนตัวฉันเบยไป ไปเย็ดหมูก็แล้วกันส่วนตัวฉันเบยไปจะนี่แบบ น้องเสียใจเสียกาย นั้นเหลือใจแล้ว งอน้องเสียใจเสียกายแค่ใจแล้ว คงไม่แคล้วเสียใจบัดนี้ไปนักนะ ตัดสินใจเดินทางแล้วข้าวพารายกจากนาขึ้นตะบาว เพราะแม่ตาก็ยังรอ